ด้วยผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิด -19 ส่งผลให้หนังฟอร์มยักษ์ระดับบล็อกบัสเตอร์นับสิบสิบเรื่องเลื่อนตารางการฉายออกไป แน่นอนว่าหนึ่งในประเภทหนังที่ถูกเลื่อนออกไปจนเกลี้ยงตารางปี 2020 คือบรรดาหนังซูเปอร์ฮีโร่นั่นเองครับ ซึ่งขยับกันไปอยู่ในปี 2021 หรือว่าในปีหน้านั่นเอง ซึ่งนั่นก็รวมถึง 2 ภาพยนตร์ฮีโร่สาย dark ที่ผมอยากดูมากๆอย่าง Venom และ Morbius จากทางฝั่งของ Sony ที่ tag มือกับทาง Marvel Studio เป็นที่เรียบร้อย ใช่ครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ 2 ภาพยนตร์ Anti-Hero แห่งปี 2021 โดยขอเริ่มต้นจาก Morbius Anti-Hero แห่งรัตติกาล ที่เดิมทีเป็นหนึ่งในตัวละครวายร้ายจากใน Marvel Comics ของซีรีส์ Spider-Man แต่ด้วยภาพลักษณ์ที่เป็นผีดูดเลือด ซึ่งก็ดูโดดเด่นและจำง่าย บวกกับภูมิหลังที่ดราม่าน่าเห็นใจ ทำให้ตัวละครมอร์เบียสค่อยๆได้รับความนิยมจนขึ้นมาเป็นวายร้ายแถวหน้าประจำแฟรนไชส์ไอ้แมงมุม ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับในที่สุดแล้วก็ได้ถูกหยิบขึ้นมาทำหนังเดี่ยวเป็นของตัวเอง บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของไมเคิล มอร์เบียส นักชีววิทยา ผู้พยายามหาวิธีรักษาโรคร้ายที่ตนเองเป็นอยู่ จนต้องพึ่งพาโลหิตของค้างคาวแวมไพร์ และนั่นก็ทำให้เขาพบกับชะตากรรมที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล และทำให้เขากลายพันธุ์เป็นสิ่งมีชีวิตที่อันตราย หิวกระหายเลือด ว่องไวและทรงพลังเป็นอย่างมาก ในส่วนตัวอย่างแรกของมอร์เบียสที่ปล่อยออกมา นอกจากคนดูจะได้เห็นจาเร็ด เลโตสลัดลุคโจ๊กเกอร์กลายมาเป็นแวมไพร์พันดุอย่างมอร์เบียส ก็สร้างความคาดหวังในแง่การแสดงให้กับคนดูไม่น้อยเลยแหละครับ รวมถึงในตัวอย่างก็ได้มีการโยนเบาะแสเกี่ยวกับสไปเดอร์แมนมาให้เราได้เห็นกันแบบชัดๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพที่ข้างฝาผนัง ตอนที่ไมเคิลมอร์เบียสเดินผ่าน หรือการปรากฏตัวของเอนเดรียนทูมหรือวัลเจอร์ตัวร้ายจาก Spider-Man Homecoming นั่นเอง ซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับคอหนังฮีโร่ที่เราจะได้เห็นการขยายเรื่องราวของจักรวาล Spider-Man ให้มันบันเทิงขึ้นอีกเป็นเท่าตัว โดยมอร์เบียสมีกำหนดฉายใหม่ในช่วงกลางเดือนมีนาคมปี 2021 แต่อีกหนึ่งไม้เด็ดของทางโซนี่ในปีหน้านั้นก็คงเป็นตอนต่อของเวนอม ในชื่อภาคว่า Venom Let There Be Carnage ที่สานต่อความสำเร็จจากการถล่มรายได้ทั่วโลกไปถึง 855 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากทุนสร้าง 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เรียกว่านอกจากจะไม่แป๊กแล้วก็ยังปังเกินคาดอีกด้วย ซึ่งมาในภาคนี้ก็จะทวีความดุเด็ดเผ็ดมันขึ้นไปอีก เพราะว่าเวนอมและเอ็ดดี้บร็อก ต้องเผชิญหน้ากับศัตรูคนสำคัญ นั่นก็คือซิมไบโอตที่มีลักษณะสีแดงเพลิง ที่มีดีกรีความโหดระดับตัวพ่ออย่างคาเนต และร่างปรสิตนามว่าเคลตัสคาสดีฆาตกรโรคจิตที่มีความหัวรุนแรงมาตั้งแต่กำเนิด ซึ่งเขาก็ได้มาปรากฏตัวในตอนท้ายเรื่องของเวนอมภาคแรก โดยคนที่มาสวมบทบาทนี้นั่นก็คือนักแสดงชายมากความสามารถระดับ A-list แห่งวงการฮอลลีวูดนั่นก็คือวูดดี้ เฮอริสันนั่นเองครับ ซึ่งนอกจากมหาศึกซิมไบโอตที่กำลังนับถอยหลังรอวันเปิดฉากในปลายเดือนมิถุนายนปี 2021 เวนอมภาคที่ 2 ก็อาจจะมีการปรากฏตัวสุดเซอร์ไพรส์ของสไปเดอร์แมนหรือตัวละครสำคัญตัวอื่นๆในมาเวลก็เป็นไปได้นะครับ แค่คิดว่าเราจะได้เห็นสไปดี้ เวนอม และมอร์เบียสต้องมาบ้ากันบนจอภาพยนตร์ มันคงเกินกว่าคำว่าสนุกไปแล้วจริงๆ และคำตอบเหล่านี้จะเป็นจริงอย่างที่ใจหวังไว้ หรือเป็นเพียงภาพมโนที่ต้องพังลงไป เราที่เป็นคนดูก็คงต้องไปรอชมพร้อมๆกันในโรงภาพยนตร์ปีหน้า 2021 และนี่ก็เป็นเรื่องราวของ 2 ภาพยนตร์ Anti-Hero ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยและกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ